ก็สบายดีปะลูกมุสกุสุคนสมองสุบอนปอปอก็อีแลกกับซ่องบ่าวขวัญ บ้านนาปะลุง
บอกเด้ อัน
เตลอมันอยู่กับไพ่เตลอ
พอตาปะทัวดีเอาหำให้ลูกเคยเบิ่ง
หันมาผัดพอตาพอตาอีหยังวะนี่ เราควัดได้ยะกะเด้
เคยพูดจนเบิด
เดียวเอิญมันมันลินที่
สบายดีทุกคน
เอิญมันมันลินที่
มาเก็บสมน้ำกันปะลุงมานี่
เอาน้องดอกสอดมานำปะลุงอภิเลี้ยงน้องว่าคิม เพิ่นว่าสิมาหาซื้อแนวกินว่าซั่นจักสิได้พาจอดตลาดหรือบ่รถก็ ติดๆขัดๆ
แม่นใช่จอมันอยู่เอามาไป
บินไปหากล่องคุณแม่เออไป
ยามนี้ยังมีอันบางม่วงกระซอยอยู่เนาะ
อืมบ้านเฮาน่ะหมดแล้ว เฮาว่าต้นนี้นี่หมากหมดแล้วก็ดอกต่ออีกบ่
ยังหมดสิ้นสุดอยู่
อิหยัง ระบายความในใจออกมา
ยังคิดเนาะยังอัน
<laughs>
อันนั้นอยู่ จี้บะเดียวร้อยหนึ่ง
สดบาดเดียบ่แป๊บบ่ <laughs> หาเงินง่าย
หาเงินง่ายเกินเห็นว่าก็ได้ เงินแห่งหายาก
โทษต้องโทษตัวเองบ่ลุงเพราะว่า เพราะว่าอีหยังก็บ่เผาหัวบ่เนาะ
หัวหัวน้องทรายมาน้ำทางว่าโอ้จะบอกเผาหัว
<laughs> เอาแล้ว
สิว่าวันนี้ละวัน
เมื่อ เมื่อแม่ปัจจุบันจื่อจักสิมาหัวกูดเมื่อ
เหมือนเราคนเลย
ใช่แล้วแพทย์จอได้ไหม
ไปให้ลูกชายนอนอยู่เทิง ขอถ่ายคลิปก่อนจักบาท หน้าไม่ใหญ่ก็บ่ทันได้แล้วปะลุงเอ้ยดำหน้าก็ดำมาแต่ดนเลย
หมอฟูจิเขาไปเบิ่งว่าหาเงินอันง่ายเกินจากจนที่ว่าได้เนาะ
มามื้อนี้ก็ผิดหวังบ่พ้อเพิ่น
มันก็จะนั่งอาปากอยู่
มากับบ่เห็นแม่ใหญ่ฉันเนาะ เพิ่นไปใส่น้ำมวย
ไปจอบ อาวน้องพัว โซ เสือดำน่ะก็น้องบ่าวบุญเพ็งปะลุง <laughs> อ่านสาวปุยนา อาแม่น้องเดือน
อ่าหนึ่งเดือน
ไปไปใช้มายิ่งสูงเลย
ยานมันอายกล่อง นะว่า อายกล่องยังเห็นยำได้คือวัน จับขึ้นมาว่าได้แอปตลอด
<laughs>
เดี๋ยวอายกล่อง
บ่นัวบ่ม่วนปะลุงเอ้ยบ่ได้มาเห็นกันดนเลยเนาะ
อันนี้มันได้ลงยูทูบ
ปกติน้องมวยก็บ่ได้เอากับเบาควันก็อยู่พี่ประจำปะลุงเอ้ย เที่ยวเมื่อเที่ยวมาดำนาแล้งก็เมื่อบ้านดำนาปีก็มาพี่ปะลุงเอ้ย
บอกแล้วมันควรนะเด้อ
เป็นเฮือนกกเฮือนเข้าเนาะเฮือนใหญ่ ลูกหลานก็มักเต้าโฮม
แต่ก่อนน้องมวยเพิ่นก็อยู่ผิดเป็นประจำบ่
แม่น
มาเห็นเพิ่นตะกี้ตัวนี้หน่อยดำๆปะลุงเลย
ว้ายเว้าความจริง <laughs>
ช่วงนั้นเฮาก็มาก็บอกบุญเพ่งเด้
ผู้ผู้เอากันนั้นคือคือสิคือสิแม่นนั่นรับตาเอาเนาะ <laughs> จังว่าเว้าให้เขาลง ก็แม่นนั่นแหละปะลูกเอ้ยบัดพ่อใหญ่ขึ้นแล้วก็ลงไหลในโตเฮ้ย <laughs>
อ๋อแซ่บ
อาชีพหลักๆก็คือตำซินมีนั่นแหละ
บา
แต่
เห็นเพิ่น
สิเว้า
เก่าอะ
มาเห็นเพิ่นตำสินอยู่เนาะ
ก็ตำบ่ได้หลายดอกเครื่องพื้นแล้วก็โตนลง
บ่ได้
น้องดอกสอนคือสิบ่ม่วนนำหมู่แหล้วเบิ่งคักเลย เลียเบิ่งผู้ใดก็คือบ่กล้าเว้านำ
บ่แซ่บก็ได้บ่คือมันเป็นใหม่
ผู้เฒ่าเอามาให้มันกินมันมันมันตำมันกิน
มะม่วงกระซ้อน้อยถ้าแม่น
ผู้เฒ่า
บางน้อยๆนี่ซาวมวย
เออ
บ่ได้ยากไวลมพัดเอง
เอาผู้เฒ่า
ถ้าบางน้อยนี่แห้งแซ่บ
ยามแตกโพดหรอบ่
แม่
ๆบ่อันนี้มันเป็นลายซ้ำแล้วมันกินก็
อันนี้มันใหญ่เลยเนาะ
อืม
บ่แซ่บ
เบิ่งสิย่างไปเบิ่งเด็กน้อยก่อนคือเห็นจุ่มนะจุ่มหนึ่ง
เปลือเปลือ แล้วก็สิลงน้ำหน้าก่อนถ้าจะสิเมื่อ
อืมความจริงอยู่บ่ บ่แม่นลงน้องบัวบ่กลัว <laughs> ธรรมดาปะลุงเอ้ยผัวเมียมักเว้าฮักกันจังซี่แหละ
น้องบัวกับเขาบริลงลายมือเลยเนาะ
อืม
บ่ได้ลงลายเหมือก็มันบ่ได้ใหญ่เด้
สามสี่มือ
มันบ่แก่บ่
ตอนเบิ่งมันสิมันบ่ได้แก่
อืม
ลงไปเบิ้ง
ลงไปหาเบิ้งแถวกลางหนองลงไปเปียก
ไปเบิ่งมันมีแต่ดอกไม่ได้ข่อยย่างไปพอแห้ง
เออผู้นี้แฮงไปดูลาดลาวเลย
เอาเพิ่น มันหลีในใบบัวเด้
ลี่ยังเคยส่องมันบ่ได้มี
ตารักได้ตาใบเสียเลย เลยตาดีอะไรได้
เด็กๆทางน่ะเตรียมสิแล่น
น้องตะลุ่มนั่นกำลังเงินกำลังพืช
กำลังดอก
อืม
อืม มันตายได้น่ะ
ปกติน้องน้องตัวน่ะแต่ว่าแห่งลาย
ตะลายข้างน้ำมันแห้งเด้น้ำมัน
ได้หากมันหากะเป็น
อืม
แห้งมันเลยตายมันเกิดใหม่แบบ น้ำน้องนี่มันได้แห้งมันได้กินหมากไว้
มื้อคันแม่นมาแต่เช้าน่ะสิเจอสองเด้งมื้อนี้นะ
มึงมาเขาแล้วบอก
ตำรวจออกอยู่มื้อนี้
บ่มีนะ
บ่อันนี้มันเฮามาน่ะมันถูกช่วงเขาพัก
บ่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 ได้ออกแต่เช้า
บ่มีบ่มี
อืมใครแน่
เขาออกเป็นบางยามมันตำรวจนี่
อืม
คือจะออกเขาก็
มาเมินเมื่อบ้านน่ะเสียให้สามพัน
เขาเขาปรับเหลืองยังไง
เบิดเลย
เลิก
มือแปด มือเก้าบ่
คือกันอยู่บ่กับน้องอันน้องเดือน
เออเอาหนา
<laughs> เสือดำนี่
เฮาเบิ่งอันเดียวกัน
<laughs> เฮ้อ
ซูมหนามาเขาดู
คือคืออยู่บ่จักแต่ตอนยังน้อยเนาะ
คือเบิด
แต่ยังหน่อยก็ยังไปถ่ายอยู่
หน้าตา
เออ
เดือนกันใหญ่มากกับสิออกเนี่ย
ทางนิสัยบัดคือกันใด นิสัยน่ะคือกัน
มันบ่อยากมานำบ่
ยิ้มยิ้มยิ้มจันจอยยิ้ม
เพิ่นออกหน้า
คือว่า เห็นเขาอีพันเมื่อวันนั้นมันว่าเขาอยากเมื่อเขาอยากเมื่อ
อืมเพิ่นว่าเพิ่นว่าอยากมาอยู่ได้
แม่ใหญ่ก็สิบ่บอก
จังที่แล้วน้องมวยนั่งเอาขาได้บ่ล่ะ
ถ้าเบิ่งบ่ลงดำหน้าเด้อปะลุง
เริ่มลงกันเลยไปลงมาเนี่ย ลกกา
กินสมแล้วเอาลงดำนา บอกว่าเห็นแล้ว สบายดีปะลุง ตัวเองค่ะพี่เบิร์นี่ยูทูบแล้วก็พวกตัวเอง อย่าเพิ่งฟันอย่างเงี้ย
เบิ่งหน้าสาวมวยไปลงเลย คนมาดำนาปินหน้ามาดูฮะ
ดำนาเปลี่ยนคนงานปะลุง
แต่งหน้ามาดำนา
มาดำนาก่อนแม่
แต่ว่า ใหญ่เพิ่นก็บ่อยู่ปะลงมื้อนี้เพิ่นเมื่อบ้านดอนพู้นแหละ บ้านน้ำท่วมพู้นแหละ เพราะว่า น้องของผัวเพิ่นบ่ค่อยสบายเนาะ ก็เลยมาดำนาซอยทางบ้านโศกไซ นาเราก็จักข้าวใดแล้วปะลุงเอ้ยสิได้ดำ ปีนี้ก็สองผัวเมียคือเก่าจักสิรอดหรือบ่รอด ปีกายนี่ก็น้องชายเพิ่นมาดำนาซอย
บริจาคแล้วบอก
บ่ปีกายนี่ จ้างแต่เกี่ยว
ลงมาเปลี่ยน โลกะ ยังไงวะ
ปีนี้น้องชายเพิ่นก็พู้นแหละปะลุงเอ้ย ไปอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละ ไปรีดนมงัวหรือว่า ไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละเพราะว่าอยู่ฝั่งลาวเราปะลุงเอ้ยมันเงินเงินช่วงนี้มันบ่เป็นราคาเนาะ บ่เป็นราคาเพราะว่าร้อยหนึ่งนี่ก็ร้อยบาทนี่ก็สิอยู่ประมาณ
น่าจะได้ถึงไปนั่น
สี่สิบกว่าพันปะลุงช่วงนี้
น่าจะมีอยู่แหละ
แต่ก่อนน่ะห้าสิบ
น่าแม่บักตาดำ
เดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าโอ้ยบ่าวขวัญคือมาเว้าหลายแท้บ่แม่นปะลุงเอ้ย ยังบ่แล้วบ่เลิกอยู่ปะลุงเอ้ยเฮาเหลือใจแฮงยังว่ามื้อนี้ นอนก็ย้านบ่หลับอยู่ เหลือใจคักเหลือใจแน่ คิดแนวใดก็เห็นแต่หน้าเพิ่นอยู่ มาเอาเงินกันง่ายเงินดายแท้
ยังเหลือใจบ่แล้ว
ๆยังเหลือใจบ่แล้วบ่เลิกอยู่ หาเงินง่ายแท้ เงินร้อยหนึ่งก็บ่แม่นสิได้ง่ายๆได้ปะลุงเอ้ย แค่แม่นโลกานี่ก็ห้าสิบมัดพู้น ห้าสิบมัดนี่ก็แม่นของง่ายมือนี่จนเป็นป้งพู้นใด
สี่บาทเดียวร้อยหนึ่ง
ใช้โอกาสตอนนี้แล้วเนาะ
แม่น
บ่ให้ก็เป็น
จำเป็นแหละเดี๋ยวจะบ่ได้ไป
จำเป็น คันแม่นว่าสีดหลายป้งเราก็บ่ว่าหยังดอก อันนี้บาทเดียวหนึ่ง
เคยสีแต่ละเทื่อล้าไปได้ค่ะ
บ่เคยจักเทื่อ
หา
เคยแต่เอาไป อั่น สากนำเขาเจ้าห้าพัน เบิดมื้อนะห้าพันกีบ
แต่จะทำนี่แหละ ที่พูดไปได้นี่ ยับแล้วนะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังสาที่บ่เดียว
ยับเขาเลย
เออ เพิ่นยังเอาไปสากอยู่พู้น ยังสาก
มันสิหยุดได้อยู่บ่ได้รู้จักแล้วบ่วันนี้
หยุดได้หยุดได้คันสากมันมีมันมีภัย
สิบ่ได้ไปเสียเงินร้อยหนึ่ง
จังหน่อยไป
พอดีเป็นสองร้อยเลยเนาะ
เป็นสองร้อยตื่มกันอีก ไผแน่สมมุติเฮ็ดหน้าในเรื่อง สองคนเฮ็ดสองคนเนาะ เฮ็ดตามด้วยกันเนาะอืม ภาษาลูกว่าภาษาเราเฮ็ด อืม มีคนเฮ็ดบ่หรือว่าไง
คิดเห็นเนาะปิปาลุงเอ้ยคิดเห็นปีกายนี่ เฮ็ดนาสองคนผัวเมียน้องชายมาดำนาซอย พากันดำสามคน แนมหน้าแนมหลัง จนมืด น้องชายก็มาดำนาจนแล้วจั่งได้เมือ
ปีกายนี่มันจนบ่ได้เช่าเมื่อยเป็น ดำนาอยู่บ้านซะได้แล้ว มาเอามันมาเผาเอามันมาจ่างให้ มาทันได้แล้วเอามา เอามาบัดเกี่ยวข้าวอีกคือบ่ทันได้แล้ว มาเกี่ยว
มันได้มาอยู่ที่ได้เนาะ
มาพี่อีกมาพี่เมื่ออีกยังอีกบ่แล้วอยู่เฮือน
ยังเกี่ยวข้าวน้องมาบ่เฮ้ย
มา
ฮะ
มา
บ่ได้มา เกี่ยวข้าวบ่ได้มา
มา
บ่แล้วข้อยจ้างพ่อใหญ่แสง
ฮะ แม่นบ่
อืมมันน้องชายบ่ได้มา
โตกันคือบ่
ตอนเกี่ยวบ่ได้มา
มานะ มาเผาอันน่ะ
ซื้อตู้นั่นก็ตอนดำนาแต่ว่า ตอนเกี่ยว พอมันมื้อเดียว
กระทู้บัดมาเห็ดน้ำพองก็เป็น
โอเคว่าจะเห็ดกัน โอเคมันมาจากกรุงเทพที่มันก็เล่นหนัง
ในเฮือนนะ
น้องชายได้ยินคลิปโอ้ยสิว่าพี่อ้ายอันอันนั้นแหละสิว่า <laughs> มันหลงเนาะ
ตักกัน
บ่ควันก็หลงปะลุงเอ้ย คิดบ่ออก
ขนาดเมื่อเอาเองเนี่ย เออทำไมน้ำเคี้ยวลงมากินบัดดำนาเนาะ กระตุก บ่ได้อยู่น้ำเย็นแล้วเหรอ อืมลงมาแตะโต
บ่ บ่มีไผหิว
นานๆที่สิได้พาน้องมวยเพิ่นมาปะลุงเอ้ย
หนังนั้นได้มัน
หลังจากที่มานี่บ่าวขวัญก็ เลี้ยงงัวแล้วจึงได้มาปะลุง เวียกหลาย เอาล่ะปะลุงฮอดนี้ก็สมมาพาควรแล้วเราก็สิได้ดำนาเนาะยามมัน มืดมันค่ำก่อน เพราะว่า เดี๋ยวจักหน่อยเราก็กลับแล้วนี่ สี่ห้าโมงนี่เพราะว่ารถเรามันตาบ่ค่อยดี แนวนี้แหละปะลุงเอ้ยรถห้าง พ้อกันโอกาสหน้าสบายดี